เหลืองแบบนี้เลยพี่น้อง ดินทรายเนาะครับนี่ก็จะเป็นเหลืองสามอาทิตย์แล้ว
ระบางดินเหลืองครับพี่น้องปองปายสุขุสุขครับมื้อนี้มาพบพ้อกันในช่อง อัพ Channel ครับผม สำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็รบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ อัพ Channel ด้วยครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ อัพ Channel ก็สิพามา อัปเดตสวนฟักหอมครับพี่น้องครับหลังจากปลูกไปแล้วอาทิตย์ กว่าๆแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็คือ ต้นไม้เฮาก็ใหญ่พอสมควรแล้วก็เบิ่งว่าข้อดีของดินที่เป็นหินนะครับพี่น้องที่ดีส่ำใดครับ บ่าวออฟสิพาไปเบิ่งครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่ง อันนี้ บ่ได้มีหินผสมเนาะพี่น้อง กับสิพาไปเบิ่งซุมมีมีหินผสมกับดินเหนียวเนาะครับ มันสิต่างกันบ่นะ
อันนี้เป็นจั่งใดนี่มันคืองามไวอยู่
อันนี้ก็
อันนี้ก็เริ่ม
งามไว้อยู่ครับ
เริ่มเขียวแล้วครับพี่น้องครับอืม ต้นไม้เฮาก็เริ่มสิแตกยอดใหม่แล้วพี่น้อง ก็คือ มันก็ อายุหลายมื้อแล้วครับเนาะก็เริ่มสิมียอดมีหยังแทงออกมาใหม่แล้ว แต่สิพาไปเบิ่งหม้อง ฤดูนี้เป็นหยังคือต้องปลูกใส่ขี้หินใส่ดินที่มีหินมีอั่น นี่เนาะครับเนาะดินเหนียวดินน้ำไหลได้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวออฟพาไปเบิ่ง เป็นจั่งใดก็
นี่ครับ พี่น้องเอาดี
เป็นจั่งใดก็
ครับพี่น้องนี่แหละ ไอ้ที่ที่มีหินผสมเนาะครับมันก็จะ แบบว่า เขาเอิ้นอิหยังก่อนล่ะ มันจะคายน้ำได้ดีกว่าแหมพี่น้อง น้ำบ่หึม นี่ก็ฝนตกตั้งแต่มื้อปลูกมื้อแรกเลยครับพี่น้องจน ได้ประมาณเกือบเกือบสิบมื้อแล้วครับเพิ่งเซาตกครับ
แต่ว่าดินก็ยังนุ่มคือเก่าเนาะจกเบิ่งในดินนุ่มส่ำใด
ว่าไง เพิ่งเห็นแดดเนาะ ดินนี่ก็นุ่มเลยพี่น้อง
เบิ่งเลยพี่น้อง
สุดมือผมเลยครับมือผมก็สิประมาณ เกือบเกือบสิบเซนได้ครับ
ดินก็ยังนุ่ม
ดินนุ่มครับผม
เริ่มสิเป็นอุ่มใหญ่แล้วเนาะครับเนาะ
อันนี้อุ้มใหญ่ครับผม เพราะว่า เพิ่นอยู่ขี้หินเนาะ
ใหญ่ไวอยู่ นี่แหละครับพี่น้องครับพี่น้องที่เขามาเบิ่ง พี่น้องเริ่มปลูกไปเนาะครับ <laughs> ผมบอกแล้วให้ลงมือปลูกพร้อมผม
ปลูกพร้อมกัน
นี่แหละพี่น้องครับ
ได้งามจั่งซี้นะครับ
ก็คือ อายุ อาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งครับพี่น้องครับ เริ่มจะเป็นอุ้มจั่งซี้แหละครับพี่น้อง
กำลังสิติดครับผมติดแล้วล่ะบ่แม่นกำลังสิติดกำลังสิแทงยอดใหม่
แต่ว่าข้อดีของอั่นดินที่เป็นหินนี่ก็คือนี่แหละครับฝนตกทุกมื้อ แต่ว่ามันก็ยังบ่ทันได้แก่นครับพี่น้องครับ
บ่ทันได้แกงครับต้นไม้เราก็โตได้คือเก่าครับ
แต่ว่า เราสิได้มาเสียหญ้าคือเก่าเนาะ
สิได้มาเสียหญ้าครับ เดี๋ยวรอติดตามตอนมาเสียหญ้า ตอนนี้พามาเบิ่งข้อดีของดินเหนียวกับขี้หินครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งขี้ดินเหนียวครับ มันสิเป็นจั่งใด อันนี้ดินล้วนผสมหินครับ อันนี้ครับหิน หินเด้นี่
เป็นหยังคือต้องเรียกปลูกฟักหอมยามนี้
เป็นหยังต้องเรียกปลูกบักฟักหอมยามนี้ ก็คือว่าเราอยากปลูกเนาะพี่น้อง <laughs> สิว่าจั่งใดล่ะ
มันมีเหตุผลอิหยังกว่านี้แหน่บ่
เหตุผล เป็นหยังต้องเรียกปลูกยามนี้ติ เหตุผลอิหยัง
ตอนเบิ่งหม้องที่มันน้ำบ่ขังเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าจะปลูกอีหลี อันนี้ฝนตกก็ยังมีรอยน้ำไหลร่องคือเก่าอยู่ครับพี่น้องครับ น้ำนำร่องก็ยังมีรอยไหลอยู่ครับ แต่ว่าบ่ขังคูเด้พี่น้อง เพราะว่าเราเฮ็ดคูให้มันสูงครับ นี่แหละ แต่ว่าหญ้า หญ้าน้อยก็เริ่ม เริ่ม เริ่มสิเกิดแล้วครับนี่ อันนั้นก็สิเป็น เป็นร่องเด้ครับ เป็นร่องน้ำไหลครับ ฟากไปนั้น ก็คือ ต้นไม้เรามันก็เขียวไวอยู่เดะพี่น้อง เพราะว่ามาฝั่งทางนี้แฮ่งงามไวคักครับ แม่นบ่บ่าวอ๊อฟ
แม่นครับผม ฝั่งทางนี้เพิ่นเป็นอั่น ขี้ ขี้หินปนดิน ดิน ดินล้วน ว่าทรายก็บ่แม่นทันแม่นทราย นี่นะครับพี่น้อง
ถ้าอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่น่าจะ
น่าจะแทงยอดได้แล้วนะ
น่าจะเริ่มอุ่มอยู่พี่น้อง
ครับ
เป็นอุ่มเป็นหยังอยู่ครับ เพราะว่า เบิ่งแล้วติดเบิดแล้วครับนี่เริ่มสิเขียวเบิดทุกต้นแล้ว
เขียวแล้วครับ นี่
นี่เลยครับ ก็คือเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้อแตกต่างระหว่างดินทรายกับดินอันนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ ดินทรายกับดินหินผสมเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมสิย่างไปตรงต่อหน้านะครับ ทางนั้นมีเป็น เป็นดินทรายครับพี่น้อง ไปเบิ่งว่าเขียวขึ้นบ่ หรือว่าสิต่างจากหม้องที่เป็นดินผสมหินจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ผมก็บ่ได้มาโดนมื้อแล้วล่ะครับ ตั้งแต่มื้อปลูกแล้วพู้นล่ะ มาฉีดยาเทื่อหนึ่งแล้วล่ะวะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลยพี่น้อง นี่เลยครับพี่น้อง หม้องที่เป็นดินทรายครับพี่น้อง ทรายผสมหินเด้นี่
นี่ทรายผสมหินครับ ยังบ่แม่น
ต้นเราก็ค่อนข้างที่จะงามจักหน่อยอยู่ครับ ให้บ่าวอ๊อฟอธิบายให้ฟัง ต่างกันจั่งใด
อันนี้ยังเป็นทรายผสมหินอยู่เนาะพี่น้อง ก็คล้ายคล้ายข้างเทิง แต่หยับลงไปทางใต้สิเป็นทรายอีหลี ข้อแตกต่างก็คือ มันอยาก ฮึมน้ำนะพี่น้อง มันบ่อยาก บ่อยากคายน้ำปานใด ถ้า ถ้าฝนแรงกว่านี้มันน่าจะ เอิ้นอิหยังล่ะฮึ น้ำโห้ หรือว่าต้นไม้เราอาจจะบ่งามก็ได้
เออนี่คืองามอยู่
อันนี้ยังเป็นหินผสมทรายอยู่ครับ ยังบ่แม่นทรายอีหลี
กำลังเป็นอุ้มใหญ่แล้วครับพี่น้องครับ
ทรายอีหลีสิอยู่ทางใต้ครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง
นี่ก็ค่อนข้างที่จะงามครับพี่น้องครับ คือมีแต่ต้นใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง เพราะว่านี่มันดินมันดีเนาะครับ เทิงหม้องเช่านี่เจ้าเขาเจ้าบ่ได้ปลูกหยังจักเที่ยครับนี่เบิ่งทรงแล้ว ก็เลยค่อนข้างที่จะใหญ่เร็วพอสมควรครับพี่น้อง นี่แหละครับ คือ ถ้าพี่น้องมีพื้นที่ว่างเนาะครับเนาะก็แนะนำเลยพี่น้อง ถ้าเรา อันนี้มันสามารถขายเป็นเงินก้อนได้ครับพี่น้องครับ เพราะว่าช่วงระยะเก็บเกี่ยวนี่เราสิได้เก็บ เก็บเทื่อเดียวเบิดเลยเดะครับพี่น้องครับ เก็บแบบหน่วยน้อยหน่วยใหญ่นี่เราสามารถเก็บพร้อมกันเทื่อเดียวได้ทีละสี่ห้าตันหกตันได้ครับพี่น้องครับ นี่แหละคือเหตุผลที่ที่เลือกที่จะปลูกหมากฟักหอมเนาะ ก็คือมันเราสามารถเก็บตุ้มเดียวได้นะพี่น้อง เราเอารถแม่ค้าเขาสิเข้ามารับเอาทีละสี่ตันสามตันได้ เราสามารถปลูกหลายก็ได้ ปลูกน้อย ปลูกน้อยบ่พอรถเขาบ่เป็นตาปลูกดอกครับพี่น้องครับ อันนี้เราก็ปลูกให้มันค่อนข้างที่จะหลายจักหน่อยเด้อครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องสิปลูก เพราะว่าเวลาแม่ค้าเขาเข้ามานี่ มันเป็นสิคุ้มรถเขาพร้อมครับ รถรับจ้างเขามารับนี่เราเขาก็สิได้ค่ารถค่าเที่ยวหลายพร้อม ถ้าเราปลูกหลายเดะนี่ แต่ว่าถ้าเรากลับกันถ้าเราปลูกน้อยนี่ก็ได้คือกันครับ แต่ว่าเราไปส่งเองเดะ มันเขาบ่อยากเข้ามารับของเราดอกคันมันได้ตันกว่ากว่านี่ คือมันมันมันบ่คุ้มค่ารถเขาแหมครับพี่น้องครับ นั่นล่ะคือข้อเสียของการปลูกน้อย แต่ว่าถ้าปลูกหลายเราก็สิได้เฮ็ดหลายคือว่าล่ะ เราก็สิได้ใช้แรงงานหลาย แต่ว่ามันมันก็ยังบ่เป็นหยังดอกครับพี่น้องครับ เฮ็ดหลายเราก็ได้หลายคือเก่าหั้นล่ะ เราอย่าไปคิดอิหยังหลายเลยครับ ก็คือเราปลูก เราปลูกให้มันจั่งใดก็ได้พี่น้อง ให้มันพอรถเขาครับ อันนี้คือมัน เราเฮ็ดแล้วแล้วเวลาเราขายเราบ่ได้ร่ำไรครับพี่น้อง เราเก็บขึ้นรถเลยเที่ยเดียว บัดทีนี้เราก็รอ ถ้าเราพื้นที่เรามันมัน อั่น มันปล่อยได้เนาะ เราก็ปล่อยถ้าเอาหมากน้อยหยัง หมากน้อยถ้าขายได้คือเก่าครับพี่น้อง อันนี้ปลูกญ้อนว่ามันบ่ได้เฮ็ดดู๋ครับพี่น้อง มันเฮ็ดปลูกไว้แล้วก็ส่ำเราได้ขายเนาะนี่เนาะ บ่ได้มีอิหยังหลายเลยครับพี่น้อง ก็คือข้อดีครับ แต่เราปลูกหมากแตงโมยามนี้ ผมเชื่อว่าสู้น้ำฝนบ่ได้ครับพี่น้องครับ หรือว่าปลูกบักฟักแฟงนี่ บักแฟงนี่ก็ มันเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง มัน คันมันปลูกมันก็ปลูกได้คือเก่าล่ะครับ แต่ว่ามันหั้นอันนี้ครับ มันเทิงมันพื้นที่มันอยู่ใกล้บ้านครับ ก็เลยเลือกที่สิปลูก อั่น บักฟักหอมครับพี่น้องครับ แม่นบ่บ่าวอ๊อฟ
แม่นครับ เพราะว่าบักฟักหอมมันได้มาเก็บเที่ยเดียว แต่บักแฟงนี่มื้อสองมื้อต้องมาเก็บอีกครับ มันได้เก็บดู๋ เทิงระยะทางมันไกล หนทางก็บ่เป็นตาเที่ยวปานใดครับ ไกลบ้าน
นี่เราก็กะว่ากะเอาตุ้มเดียวเลยพี่น้อง เราก็ต้อง นี่แหละพี่น้อง พื้นที่ถ้าพี่น้องมีก็ปลูกถิ้มไว้โลดครับ ตลาดบ่อึดครับพี่น้อง แต่ว่าเรื่องราคามันก็แล้วแต่ตลาดเขาคือเก่าล่ะครับ ว่ามันช่วง ช่วงนั้นที่ผล ผลไม้หรือว่าผลผลิตทางการเกษตรหลายบ่คือเก่าล่ะครับ มันบ่สามารถการันตีราคาได้ดอกครับพี่น้องครับ แต่ว่า เราก็ปลูกเฮ็ดไว้ดีกว่าบ่เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องราคามันเราก็ถ้าไปลุ้นเอาทีหลังพู้นล่ะครับพี่น้อง ตอนขายพู้นล่ะ ว่าสิได้ราคาส่ำใด อันนี้มันก็ งามแล้วล่ะพี่น้อง ก็ถือว่าถูกใจในระดับหนึ่งอยู่ครับ ในระยะเวลาสัปดาห์กว่าๆนี่ แม่นบ่บ่าวอ๊อฟ
แม่นครับ ก็ถือว่า โอเคอยู่ครับ เพราะว่า จากที่ฝนตก ทุกมื้อเนาะ บ่คิดว่าเพิ่นสิ งามได้เร็วปานนี้เดะพี่น้อง
นี่นี่นี่หม้องที่เป็นดินทรายครับพี่น้อง
นี่ครับพี่น้องที่เป็นดินทรายครับ เพิ่นก็สิเหลืองจั่งซี้ล่ะครับ เนี่ยเหลืองแบบนี้เลยพี่น้อง เพราะว่า ดินทรายเนาะ เพิ่น ทรายอีหลี
ทรายของแท้เด้พี่น้อง
ทรายแบบคือจั่งเพิ่นบ่มีสารอาหารเลยล่ะพี่น้อง ขนาดใส่ปุ๋ยรองพื้นไว้บักหลายแล้วยัง เพิ่นยังบ่ยอมเขียวให้อยู่ครับ
นี่นะครับ คำว่าดินทรายเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกยามใดก็บ่งามครับ ถ้าปลูกยามแล้งก็ดินแห้งคือเก่าพี่น้อง
แห้ง แห้งไว
ถ้ายามฝนนี่ ถ้าบ่ตกแรงก็เราก็ยังมีโอกาสที่สิได้ผลผลิตอยู่ครับพี่น้องครับ แต่ว่าถ้ายาม ยามแล้งนี่ มัน มันร้อนเนาะ ดินทรายเนาะ มันแห้งเลยเดะพี่น้อง บ่อุ้มน้ำเนาะ
แห้ง แห้งแห้งเป็นทรายไปเลย
อันนี้ ขี้ดินเหลืองเหลืองนี่ก็ถ้าแม่นปลูกยามแล้งก็ปลูกบ่ได้ครับพี่น้อง ผมเล่นเลยว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ปลูกบ่ได้ครับ เพราะว่า มันแห้งครับ
แห้ง แต่ถ้า
นี่แหละครับพี่น้อง คือ ข้อแตกต่างดินทรายกับดินเหลืองตอนนี้นะ
หน้า หน้าฝน
ก็ส่ำเห็นนี่แหละครับพี่น้องครับ ก็คือมันบ่เขียว แต่ว่าคันข้าม ข้ามภูมาอีกมันเป็นดินอั่นผสมหินเด้พี่น้องนี่บัดงามเด้บัดทีนี้บัดเขียวเด้นี่ น้องเบิ่งเลยครับนี่ ข้ามมาแค่นี้นะครับคลองเดียวเด้พี่น้องแต่ว่าเขียวครับนี่ ต้นเขียวต้นงามเลยครับ
ความต่างให้เห็นได้ชัดเลยครับ
ขึ้นขึ้นไปหั่นมันเป็นดิน ดินเหลืองครับนั่นดินเหลืองขี้หิน อันนั้นก็เขียวคือกันครับ นี่แหละ คือมันมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันครับพี่น้องครับ แต่ว่ามองรวมๆก็ยังโอเคอยู่ครับก็ยังถือว่า งามอยู่พี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งแปลงที่เพิ่นเฮ็ดไว้แล้วเนาะเพิ่นปลูกก่อนประมาณอาทิตย์กว่าๆนี่ล่ะพี่น้องครับเดี๋ยวเอาออฟสิพาไปรีวิว
ครับพี่น้อง
นี่
แปลงนี้แฮ่งแฮ่งเห็นความแตกต่างคักเลยครับพี่น้องระหว่างขี้ดินขี้ดินทรายกับขี้ดินเหนียวเนาะ นี่สิพาเบิ่งขี้ดินทรายก่อนครับ ให้พี่น้องเบิ่ง ขี้ดินทรายเนาะครับนี่ เพิ่นก็จะเป็นเหลืองๆแบบนี้แหละครับ เหลืองไป ไปหั่นสิเป็นออกดินดำๆจักหน่อยเพิ่นก็สิเขียวเลยพี่น้อง บ่แม่นดินทรายอีหลี <laughs> เดี๋ยว ขยับมาเบิ่ง ขี้ดินเหนียวครับบัดนี้
นี่พี่น้อง ปากไปหันเป็นดินเหลือง เบิ่งเลยครับอันนี้เป็นดินทรายนะครับพี่น้อง
ดินทรายนะ
คือ ความต่างมันก็บ่ มันก็ต่างกันหลายเด้อครับ กับขี้ดินเหลืองนี่
นี่ครับพี่น้อง
ขี้ดินผสมหินนั่นล่ะ <laughs> พี่น้องเบิ่งเลยต้นนี้
นี่เป็น
ต่างกันครับนี่งาม
ทราย ทรายผสมดินเหนียวเนาะพี่น้องเบิ่งครับ แปลงนี้เพิ่นปลูกได้ ประมาณ
คือใบสดดีแท้
สามอาทิตย์แล้วเด้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นปลูกท่วมฝนแบบฝนแรงอีหลี
เป็นปลูกก่อนครับนี่
ครับ
นี่นะครับ
น้ำโซกของเพิ่นไปเบิดเลย
ก็คือมันงามครับ เป็นดินเหลืองงามนี่นะฤดูฝน ถ้าเราหาได้ก็หาดินเหลืองปลูกเด้อพี่น้อง เพราะว่า มันสิงามเร็วครับถ้าเป็นดินทรายนี่มัน มันใหญ่ยากครับพี่น้อง ผมว่า เผลอๆอาจจะบ่ได้ขายซ้ำขี้ดินทราย
แม่นครับ
ถ้าเราเฮ็ดเราก็ ฤดูแล้งเราบ่จำเป็นต้องปลูกหยังก็ได้ครับพี่น้อง พื้นที่ถ้ามันขายได้คันปลูกขายได้ไร่ละสองสามตันขึ้น เราจะปลูกเอาตั้งแต่ยามฝนก็ได้เดะพี่น้องผมว่า เลย ต่างกันครับพี่น้องครับระหว่างดินเหลืองกับดิน ดินทรายครับพี่น้อง ต่างกันส่ำนี้แหละครับ ส่ำเหลือง กับอันหนึ่งเขียวแล้วใหญ่แล้วนี่แหละครับพี่น้อง ข้อแตกต่าง พี่น้องเบิ่งเลยครับ ความใหญ่ของเพิ่น อายุแค่บ่กี่มื้อครับพี่น้องครับนี่แหละก็คือมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับ สำหรับพี่น้องที่ รับชมจนฮอดตอนนี้เนาะครับเนาะผมก็สิขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนพี่น้องกดติดตามด้วยครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ